อันนี้ทอดเนื้อคู่หมิ่งมัน
กวนกวน
ซุปซุปมืออะไรล่ะพี่น้องครูโน๊ตลูกอีสาน
หมู่กินนั่นบ่กินข้าวเหนียวนำอีกแล้วสองคน กินนั่นข้าวเหนียวกล่องหนึ่งสองกล่องอีกแล้วคนละกล่อง
โอ้อันนี้เหนียวบักขนาดเลยวะ
เยี่ยมแอบเลยนะ
อ่าโธ่ สวัสดีนะครับช่องครูโน๊ตลูกอีสาน
บ่แม่นบ่แม่นกินไปช่อง
สวัสดีครับ
โอ้
กินไปบ่นโอ้กินไปคุยไป
กินไปคุยไปเพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วโอ้โทษโทษกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานสวัสดีครับก็ครูโน๊ตคือเก่า
ร้อนร้อน
อืม
สุกบ่บุ
อืม สุก
แล้วกี้โดนแล้วแม่นบ่
กินโดนหลายมันขม
นั่นหมาย
คันมันแข็งบ่แซ่บ
ครูโน๊ตย้านแต่บ่สุกพี่น้องเอ้ย
กินแบบนี้บ่อ้วน
มามาพี่น้องมา
ซีเบิ่งปลากระป๋องตาสามแม่ครัวกันน่ะ
อีหลีแต่กี้เรากินเราก็กิออกกำลังกายเสร็จก็กินแต่ต้มข้าว
แต่ว่าบ่ได้ปรุงหยังใส่แต่ไข่ซื่อ
อืม
ไข่
ต้องคุณเอิ้นแล้วบ่
อืม
บ่
คือว่ายามสิกินอาบแต่น้ำแท้ เอิ้นอ๊อบแหม
อ๋อ
ออฟออฟมาเด้อออฟ มาเด้อมาเด้อ
อ๊อบบ่แม่นเอาไข่มา
อืม
หือ ปิ้งเนื้อคือแซ่บแท้
แต่ซิมันก็น้ำแซ่บอยู่
แซ่บอีหลี หรือแม่นเขาเฮ็ดหยังคือหวานหวานแท้ เนื้อแหม
มัก
บ่รู้สึก
คือเป็นหวานหวาน
มักซอส
อืม
บ่มีรสชาติ
ไป อืม
เอ้าผมไข่ไหม
ไปเยี่ยมลิ้นลูกมึงแม่
คนบ่สบาย
ลิ้นผม
มึงกันนะ
บ่มีรสชาติ
พี่น้อง คุยคำยังไง กับบักทั่วคุณโนรู้อีสานแต่มึง อืม
แซ่บบ่
สม
หือ ส้มอยู่ติ
อืม
อืม สำหรับผมน่ะพอดี
ใช่ใช่บักกอกมั้ย
บ้าสิบักกอกอยู่ไสบ่มีฮอดบักกอก
ใช่ยังคือสมบ่
บักนาว
ก็บักนาวตั่ว
บอก
ลิ้นรับรสบ่ได้นี่ แต่ว่าแต่บักพริกรับรสได้เดะ
อืม อันนี้ก็บ่มั่นใจกันเด้อนี่เด้อ
แต่สำหรับโน้ตแล้ว แซ่บพอดี
อืม
สำหรับโอแล้วบ่สุกครับ
<chuckles>
โอ้ยกินไปโลด
สุก
พ่อแม่บ่พาอยู่ไฟบ่
กลับหลังหันเนี่ย
แต่กิน
ยืนตรงกลับหลังหันเนี่ยเห็นไหมยืนตรงขาเดียว หันปึ๊บเอาขาเดียวขึ้นไหมยืนตรงกลับหลัง
เป็นหยัง เป็นหยัง
ข้า
หัน
คือมักแหกคักมันขม
ไปเปิดเต้นปลุกปลาแดกให้คุณโนรู้อีสานพี่น้อง ปลุกปลาแดกเพิ่นบอกเปิดไปทางหนึงบ่ทำมาแถมบ่ได้เปิดไปทางหนึง
ความสุขสุขภาพดี
เบิ่งไว้เด้อ เจ้าของ channel เพิ่นบอกมั่วๆเด้
บ่รู้
ชิมเบิ่งดู
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แต่ว่าซิมใส่จั่งซี้มันสิเป็นจั่งใดบุ ตำบักถั่ว
โอ้
มา
จั่งใด
เผ็ด <laughs> เออ
เผ็ดแม่นบ่
อืม
เผ็ดอีหลีบักพริกแดงแดงใหญ่ใหญ่หั้น ว่ามันสิกินนำกันหลายคน
แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ส้มๆเผ็ดๆเนาะ
กินบ่ได้นำตัว
ออกส้มๆเผ็ดๆออก นัวๆปลาแดกจักหน่อย
บ่ฮู้คักอยู่
ว่าคันได้ปลาแดกกันปลุกนั่นใส่คือสิคักที่แรกกันบอกเปิดนะว่าสิใส่ตำนี่เด้ คือน่าเทใส่จานแล้ว
บ่มีบักหุ่ง บักหุ่งหายาก
หน่วยน้อยน้อยอยู่หั้นก็ได้
ปลากระป๋อง กับตำบักถั่วนี่เข้ากันขนาด
แม่นบ่
อืม
ผมว่าบ่สู้ปิ้งซี้น
ปิ้งเนื้อเนาะ
อือปิ้งเนื้อกับ
อื้อ
อืม
ข้าวร้อนร้อน เนื้อที่แม่นหมักใส่อั่น น้ำตาลอีหลีล่ะ เป็นหวานหวาน
หือซอสสดตลาดสดนั่นน่ะ
เฮียซื้อไส
ร้านเราไปท่วง
ทอดก็บ่หวานปานนี้
ร้านเราไปท่วงว่าแพงนะ นั่นน่ะไปซื้อมาร้อยหนึ่ง
ซื้อหยัง เนื้อ
ซื้อมาตากแล้วมาสิกิน
แม่นหมักเอา เนื้อ
สิซื้อมาเฮ็ดจักเทื่ออยู่
เนื้อวัวแม่นบ่นี่
อืม
แพงหมูอะ
ครับ
ถ้าหมูไหวอยู่
กินเนื้อหมูโลด
สามร้อยซาวพู้นล่ะ เนื้อวัว
ซื้อของโลตัสมาเฮ็ดเอา
ขายเท่ากันเบิด อยู่แถวบ้านก็สามร้อยซาวคือกัน เนื้อหมูนี่ บ่เกินร้อยห้าสิบ อยู่ระหว่างนี้ โลหนึ่ง
ตลาดสมเด็จเท่าใดก็ร้อยสี่สิบบ่
ร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ร้าน
ถ้าอยู่อยู่ห้องอาจารย์สุวรรณเนาะสบายมาก อยู่ห้องอาจารย์จ๋าไอ้
ก็ดีแล้วล่ะเราว่า เนื้อหยังนี่
หมู
เลาให้เปลี่ยนเลาให้เปลี่ยนเป็นคือกันเบิด
หมูบ่ บ่ที่ว่า โลเก้าสิบห้า
เก้าเจ็ด
อืม อือ คือปล่อยดีแท้
เขาจ่อยเปลี่ยนแผนเนาะ
เป็นหยัง
ให้มีเพิ่มอิหยังหลายหลายอย่าง
กินข้าวรอบนี้ต้องกินให้เบิดว่ะ บ่เบิดเอาไว้ให้หมา
อืม
จ่งไว้ให้หมา
พู้น
เพราะว่ามันเหนียวคักละ
นอนอยู่พู้น
เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเทิงร้อนพี่น้องเอ้ย เข้ากันขนาดมื้อนี้
ผมบ่ได้แซ่บคนผมบ่ได้เผ็ดนำหมู่หรอกครับ ผมสึก
คู่เราเป็นไข้พี่น้อง
แต่ก็บ่ได้รู้สึกว่าไข้แรงเดะ แต่ว่าร่างกายน่ะ
ธรรมดา
อ่อนเพลีย
อืม
แม่นบ่ได้พักผ่อนมันเลยไข้ พักผ่อนบ่เพียงพอ บ่ได้ มื้อเรา อั่น ไปส่งแผนล่ะ นอนตีห้าครึ่ง แล้วก็ตื่นเช้าไปส่งแผน พอบ่ได้นอนวันบัดนี้
อืม ซุมป๊อบไปแล้วเดะเนาะ
ไปฮะ
มุกดาหาร
เรากลับแล้วติ
ไปแล้วพอจะมาหับ
กลับโรงแรม
อืม
ซุมเชอรี่
วันเสาร์
เหมือน
ผู้โตกลับอาทิตย์
อืม
ติดต่อที่พักแล้วบ่
โอ้ ซุมเชอรี่สุดแล้วได้ได้มันมันได้พักใช่ปะนี่
นี่มัน
กลับบ้าน
เรื่องสลิ
บักไกลอืม
น้องกบเนี่ย ป๊า
หือ
ว่ามันพักน้ำกันมันมาพักมันบอกว่า
ด
อัน
คือบ่พัก
โอ้ย
ไก่อยู่น่ะ
ผู้ใดก็รู้จักเชอรี่ดีเป็นจั่งใด
อือ เชอรี่มักขี่รถ
อืมมาขับรถ
เชอรี่เลาซิ่ง
เอ้าแล้วอันเป้ล่ะทีนี้
เดี๋ยวเขายืมสลิ
มักสุด
เที่ยวออกทั้งสองน่ะ
อืม
นี่
โรงเรียนไหนเกาะฮึ
เอ้าเจ้าไปท่องเที่ยวอยู่
น้องหิน
หนองหินเอ้า
หนองหินพุ่นน่ะ
เออดุงมุ่นไปว่ะ
บอกเขาพักนำเราเขาบ่พัก
โรงเรียนหนองหิน
อืม
หนองหินวิทยาคม
ข้าง
คาม อิหยังอีกเกาะ โซนนั้นโรงเรียนหยังอีกเกาะ วัฒนาลัยอิหยัง
โอ้
หัวหินวัฒนาลัย
บ้านผม
บ่ อืม อบไปบ่วะ
อบอบไปวันเสาร์
เอาบ่
เลิกไปวันอาทิตย์
เขาพักไส
เลขพักในโรงเรียนผมก็สิพักบ้านเด้อ
แม่นอยู่
เอาเลขบะ พักบ้านพักครูบ่
แม่น
แม่นอยู่
เพราะว่าเอ้าบอกเขาเลขเมื่อวานนี่เลขว่าพักอยู่ในโรงเรียน
โอ้
ผมก็น่าสิกลับบ้านนั่นล่ะ
คือไกลไกลครับ
สงสัยมีบ้านพักครูให้
อืมเพราะว่าแกถามทางเราอยู่ว่า
ห้วยผึ้งก็มีอยู่ หั้นบ่อยากอยู่ มันบ่อิสระเว้ย
ผมมันไปหาเต็ม
แม่น
ผอ. บอกว่า
บ้านพักน้อย
อือ
ห้าหกหลังเนาะ
เกือบยี่สิบหลังห้วยผึ้ง แต่ว่าง
อ๋อ
แล้วบะ แต่ว่าต้องบูรณะ คันสิอยู่น่ะ
เจ้าต้องเฮ็ดเองดิ
อือ โรงเรียนเฮ็ดให้
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าถ้าจะมีคนจะพักโรงเรียนจะจ้างช่างมาทำ
แม่น
อืม
โรงเรียนสิบูรณะให้
ทางมันต้องมีประวัติ เขาเจ้าเลยบ่อยากอยู่
อืม
เจ้า
จัก
บ่รู้แล้ว
มันก็สิแม่นตั่ว บักหลายหลังปานนั้นบ่กล้าอยู่
โรงเรียน โรงเรียนมันมีอยู่แล้ว
อืม
อืม
ประวัติน่ะ
แต่คันอยู่นำกันหลายคนบ่ย้านเดะล่ะแม่นบ่
อืม
บ่ย้านมันก็
นั่งวิ่งใช่ไหม
เข้าใจบ่คือคันทุ่มกว่าสองทุ่มไปประตูโรงเรียนก็ปิดแล้วอะ
อืมเอาแล้วชมพู่ออกไปจั่งใดบัดนี้
บางคนก็บ่พัก บ่หลาย
บ่พูดถึงว่าภูที่พักนี่แหม
อืมเขาเจ้า
เขาเจ้าก็บ่ออกไปแล้ว
อืม
โอ้
เขาเจ้าอยู่ซั้นอยู่นำครอบครัวอยู่
ห้วยผึ้ง
เฮ็ดแนวกินอยู่เรือน
ทุ่มกว่าก็เงียบแล้ว
หมู่เราเข้านอนแต่ทุ่มหนึ่ง
<chuckles> ทั้งทั้งที่มีวิทยาลัยเทคนิคอยู่นั่นเดะ ทุ่มกว่าก็เงียบแล้ว
อำเภอบ่ใหญ่ก็จั่งซั้นน่ะ
แต่ว่าน่าอยู่เดะ
เงียบบ่
เงียบ น่าอยู่ภูเขา
กินมันเบิด
ดีแหน่แต่อากาศบ่หนาว
รู้แล้ว
หนาวช่วงคณิตศาสตร์สัมพันธ์พู้นล่ะบัดนี้
มันเป็นหยังคือบ่หนาวฮึเดี๋ยวนี้
ปรากฏการณ์ซุมื้อนี้มันเปลี่ยน
เอลนีโญบ่บ่น่าจะแม่นนะ
ทุกมื้อนี้เปลี่ยนไป เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอก
อายุ
พายุเข้ามื้อผมเฮ็ดงาน
บ่ เข้าวันที่แปด นี่เข้าวันที่แปด
พายุก็บ่เห็นว่ามีหยัง
วันที่แปด วันอาทิตย์พู้นแหล้วหั้น
อืม
จันทร์
อาทิตย์
ฮอดมื้อใด
โอ้เออๆ
บ่รู้
อื้อ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บจนลืมเว้านำพี่น้อง
กินจนกินจนลืมเว้านำพี่น้อง
อืมโอ้โฮ
โอ้โอ้ แซ่บจนบ่มีรสชาติพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
ปากรับรสบ่ได้แล้ว
หากินยา
อยากแต่แพ้เนาะจั่งไปกินนี่บ่ได้แพ้
โตก็ไปซื้อทิฟฟี่อือ
เอ้า มันก็ลดน้ำมูกแหม มันบ่เชื่อก็ช่าง
คิดว่าอันใดเซาก็กินตั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
บ่บ่บ่ไปดอก ไปผมสิไข้ตื่มว่ะ
อือ
ไปโพด
คันไข้แบบบ่ไข้คักแต่เพลียนี่ก็อันตรายคือกันเดะ
อืม
ไข้เลือดออกหั้นแหล้ว นอนกางมุ้ง
อืม
หือบ่เราก็บ่กางกันแต่ก็บ่เห็นเป็นหยังเดะ
แล้วแต่คน
อือ
เพราะผมก็บ่กล้าจักเทื่อ
อืม
แล้วแต่ภูมิต้านทาน ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกกำลังกายแม่นบ่
อืม พอดีอิ่ม
แซ่บแซ่บ
ขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นไดนี่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ซื้อซื้ออยู่ไส
ตลาดสดสิบบาท
แม่นร้านเดียวกันเราไปซื้อบ่
อืม มีร้านเดียว อยู่ข้างนอก
อืม อืม เสียงปืนแก๊ป
กดให้ผมแหน่จั่งกดใหม่ นี่แหละ โอ้ ปลาหมึกว่าบ่สุกก็กินอยู่เดะล่ะ เข้าปากก็แซ่บคือเก่า
<coughs> ชิมกันน่ะ
เอาเลย
นี่เก็บให้เด้อ
อืม
นอนแล้วกินยาแล้ว
เหลืออยู่ตองใบลาย
เก็บแค่ตูนนะ
ตัวอ้วน อื้อ พี่น้อง เข้าแข่งกันดุย นี่ เฮียโต้งชนะ
<laughs> เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง สองคนนี่
เผ็ด
ฮ้อนกับเผ็ด
อืม
โอ้
โอ้ คักคัก แซ่บ
โอ้ยอยากอยากกัดกูก็บ่กัดก็บ่ต้องกัดเอ้า บักยาได้หยังเกลือเนาะบัดนี้ปลากระป๋องเนาะ
นี่เด้ เอาจงปลากระป๋องไว้
อืม
อืม อืม จงเขาไว้บักแอดตัวนี้ พอดี
กินแล้วเจ้าจงของเฮาเลย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อย่าบัง ออกกำลังกายเสร็จก็กินมัน
คือคือเก่าติ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง มื้อแลงโสเหล่กันอยู่จักสิกินหยังกันแท้บ่มีแนวกินแหม พอแต่ เอ้าบักนี้มีอันนี้มีอันนี้ผู้นี้มีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นไดบัดนี้
เรียบร้อยตำบักถั่ว
อืมจังตำบักถั่ว
บ่แม่นเรียบร้อยก้อยปลาซิวเดะ ปกติสิว่าเรียบร้อยก้อยปลาซิว เรียบร้อยตำบักถั่ว
อื้อ
บอกว่าจ่งไว้ให้หมาว่ะ
อ๋อก็จงไว้อันนี้ล่ะ
อืม โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วครับ จั่งคุยกันในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ